ทุกคนนะครับ ได้ยินผมไม่พูดไหมครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ทุกคนเก็บของเลยลูก ขอยุติการแสดงนะครับ
โอ้โห ปานถืกหวย
เก็บของพร้อมเดินทางเลยครับ เก็บของพร้อมเดินทางเลยลูก ไม่เป็นไร วันนี้ขอบคุณท่านนายกนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ปกติเราสู้ต่ออยู่แล้ว แต่ว่าดูสถานการณ์แล้วฝนไม่น่าหยุดตกนะครับ ทุกคนเก็บของเลยลูก คนไหนเดินทางก็ให้เดินทางตลอดปลอดภัยนะครับ เจอกันที่นางรองนะครับ เจอกันที่บุรีรัมย์นะครับ สมาชิกทุกคนเก็บสิ่งเก็บของดีๆ เด้อ อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับ เก็บไปให้หมดนะครับ ผู้ใดฮู้ตัวว่าเจ้าของสิบ่สบาย กินยานะครับ ทานยารัดไว้เลย ก่อนนอนทานยารัดไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราตอนนี้เราทำงานช่วงหน้าฝนนะครับ มันปฏิเสธไม่ได้ เราอยู่ใต้ฟ้านะครับ บ่ต้องไปโทษฟ้า บ่ต้องไปโทษฝนนะครับ เพราะว่าเราหากินช่วงฝน เก็บของเลยนะครับ ประพัดอยู่ข้างล่างก่อนนี่แล้ว ขอเพิ่นก่อนที่แจ้งว่ามื้ออื่น
นักเรียนเรียนอยู่นี่เนาะ นักเรียนเรียน
ส่วนเต็นท์อยู่ข้างในนะครับ อยากให้เก็บเลย เพราะว่านักเรียนตอนเช้าเรียนอยู่นะครับ แต่ว่าในส่วนตัวของเราในอันนี้ ในส่วนตัวของเวทีอะไรก็นะครับ เรามูฟไว้ก่อนนะครับ สันฝนซาพุ่นละ เขาจะมาซอยกันเก็บ ขอบคุณสมาชิกทุกคนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ ขอให้รักษาสุขภาพนะครับ ดูแล take care everybody นะครับ ทุกคนนะจ๊ะ
นะจ๊ะ คุย ดูแล
Understand understand ด้วยบอส understand
จ่ายค่าหมอลำครับ ครับ จ่ายค่าหมอลำครับ เดี๋ยวท่านนายกอยู่
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ท่านนายกนะคะ ที่แบบว่าเห็นถึงความสำคัญของนะคะ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาทุกคนนะคะ เพราะว่าคุณพ่อบอกว่าสามมื้อที่ผ่านมานี่คือตกทุกมื้อแล้วก็ตกฮอดเช้าเนาะค่ะพี่น้อง มีมื้อนี้แหละที่ว่าดีแน่ ตกดึก อีหล่าได้ออกพอดีเพิ่นว่า
เขาเลยให้ตก
ท่านนายกสู้อยู่แล้ว
ค่ะ แล้วก็ท่านนายกบอกเองเลยเนาะค่ะว่าให้ยุติเนาะค่ะ ให้ยุติดีกว่าเนาะค่ะ เซฟทั้งทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เซฟทั้ง FC ที่มาเบิ่งเนาะค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ที่เซฟนี่เพราะว่าหยังพี่น้อง ทั้งลมทั้งฝนทั้งฟ้าเนาะค่ะ
สุดยอดเลย แต่รู้ดูแล้วว่าสำเร็จวัดระฆังแน่นอน
แล้วก็คุณพ่อนายกแล้วก็คุณแม่นายกเนาะค่ะ เป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเรานะคะ ไปตามไปหลายงานแล้วนะคะคุณพ่อโอ
น่าจะบ่ต่ำกว่าหก๊เจ็ดงานแปดงานนะครับ
ย บ่ต่ำกว่า 6-7งานค่ะ แล้วก็เข้ากลุ่มปิดทุกกลุ่ม <laughs> เข้ากลุ่มปิดทุกรอบนะคะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง เข้ากลุ่มปิดทุกรอบเลยนะคะ แล้วก็ตามไปมาหลายงานแล้วนะคะ โอ้พี่น้อง บ่มีทีท่าว่าสิหยุดดอกค่ะ ทรงสิหยุดยากอยู่คันตกจั่งซี้ ตกจั่งซี้ก็หยุดยากอยู่ค่ะ
ฝนสิตกจั่งซี้ค่ะตลอดคืนเลยค่ะ
อ๋อ แบบจะซาซาส่ำนี้หมดคืนแม่นบ่คะ
จ้ะจะตกจั่งซี้ตลอดเช้าเลย
อ๋อ จนฮอดเช้าแม่นบ่คะ 3 มื้อแล้ว แต่ว่าคันทางบ้านเราทางบ้านหนูก็คันตกจั่งซี้ก็ฮอดเช้าล่ะค่ะ
ไปจั่งซี้ล่ะค่ะ
ไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ไปแบบนี้เรื่อยเรื่อยฮอดเช้า อ๋อ ไฟหยังเราก็ปิดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ต้องปิดเครื่องปั่นไฟเพราะว่า save ความปลอดภัยเนาะค่ะ เครื่องปั่นไฟทุกอย่างเราปิดเรียบร้อยตั้งแต่ฝนตกแรงแรงพู้นเนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้ไต้ไฟฉายกันเอา
บอสโจผมต้องใจอีกเท่าไหร่บอส ครับผมต้องใจบอสอีกเท่าไหร่
บื้
มันใหม่มันไหลบ่ละล่วง
ย <laughs> ลูกสาว
มันจะคนละหนู
เรียนจบ เรียนจบแล้วมาเป็นแดนเซอร์เด้อลูกเด้อ <laughs> อา
มันใหม่มันไหลบ่ละเยีย
<laughs>
ลูกสาวพ่อ ปากแดงนะจ้าหนู เลิศค่ะ
ไอ้คนดีบอกว่าพ่อคือสาเหตุฝนตกเด้
จ้า จ้าจ้า ลูกสาวจ้าลูกสาวค่ะ ลูกสาวไปเช็คไม่เช็คไหลทั้งในบุคคานั่นน่ะ
<laughs>
วางเลย
ฟ้าแห่งเหลื่อม <laughs>
จ้า
ฟ้าแห่งเหลื่อมอยู่
นะนั่งเลย
สีชิ่งว่าไรจ้า
แล้วบอกว่าจะจุดบังไฟเรื่องมันเขาจะโต๊ะอีกมืออื่น
พระเอกเขาดีน้ำหาบอสโจเบิดงานเลยมื้อเนี่ย
เนี่ย
อีก
เบิ่งในคลิปตัว
จุดสองมือแล้วก็ตกสองมือแล้ว
เบิ่งพอดีทวีศักดิ์ตัว
พอดีว่าจะไปสู่บังไฟสองมือแล้วอะ
ไปแล้วเด้อพอแล้ว
เมียนนี่เนาะ
พอแล้วพอแล้ว
พอดีว่าสิล่ะ
พอแล้วรอดู
พอดีว่า มาเคลียร์กับบอสโจด้วยไปอันนี้ฝนตกฝนตกแค่ไหนเราไปจุดบังไฟสองมือแล้วพอดีว่าพอดี มาแล้วโจทย์มาแล้วเร็วๆมาเคลียร์ ว่าเกินเหตุแล้วเร็วๆเกินเหตุแล้วเร็วๆมานี่พอดีมาแล้วนี่ไอ้พอดีมาแล้วนี่
นี่อีกเจ็ดบังจ้า ก็ไม่เลี้ยงดอก
นี่
มันคิดสังเกตอยู่ปกติสาวหน่อยบ่เจอฝนดิ
เออ
สังเกตบ่ แต่ว่าสองมือแล้วไหมมือแรกขึ้นสูงได้ที่หนึ่งเนี่ย
เออเออเออ
ลงเลยเวลาเก่ามือแรกมือที่สองมามือนี้อีกไปจุดอีกเจออีก
เออ
ผมขอร้องนะครับว่าครับอย่าไปด้วยครับ อย่าไปหรอกครับอื่นครับ
หยุดให้ยกมือหยุด
เออ
แมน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 
เออ
แต่ว่าเหลืออีกเจ็ดบัง เหลืออีกเจ็ดบัง
อาจารย์จวดให้มันเบิดเจ้ามือครับ
เก่งพร้อมตัวเก่งตัวคิดในสนาม
ตัวตึงตัวตึง ตัวตึง
แมน แต่ว่าสาวน้อยแพงไปนี่ราคานี่ ดัชนีพุ่งปี๊ด
เออ
ตัวตึงในสนามตัวตึงในสนาม
การมันขึ้นแล้วตรง
งานกาปุงกาปุง
พ่อเป็น ไปซุปเปอร์แหลมเลย ไปซุปเปอร์แหลมไม่เห็นหน้ากันเท่าเดี๋ยวนี้เลย
เอาเฮียเราได้เมื่อกี้
มา
มาแล้วเมื่อกี้
เรียกมาเมื่อกี้มาไป2-3 ชั่วโมงแล้วปล่อยให้ไปเล่นเล่นได้แต่ไม่รักษาหน้าที่นี่นะ ต้องมาเชียร์กันหน่อยมาเชียร์กับลูกชายหน่อย บอกให้ลูกนภาลำเพลินเอาไปเที่ยว ไปตามหาวันนี้ไม่รู้ว่าเจอยัง
มาแล้ว ใส่สุดขึ้นไปใส่ครบอยู่ละ
เปียกดิ
น้อยเปียก
เจ้าภาพแอบเสียใจอยู่เนี่ยเจ้าภาพถามหาอยู่ ไม่รักษาเวลาเลย อย่างนี้ต้องมีคุยกันหน่อย
แค่แน่เราหัวหน้าได้ขึ้นแล้วเนาะ คนก็เล็กโต
เอา
เวลาเดิม
ว่าก็จะกับ happy
เวลาเดิมสองคืน
80%แล้ว
แต่อุ้งอิงโอเคแล้ว
เพราะว่ามันขึ้นนี่กับทุกไปนี่สอดแกงเลยมัน
เพลงเดียวกัน
เพราะว่า อันนี้โชคดีครับท่านนายกด้วยนี่ ปกติฝนมาช่วงหนึ่ง3 ทุ่มมันบ่ แล้วก็แบบถ้ามันตกแบบนี้อยู่3 ทุ่มก็คือ
กินได้ดี
เห็นไม่มีตัวผัดเปล่า
เก่งเลย มือนี่เก็บบัตรได้เกือบ7,000 คน
เออ
ถ้าซ้ำเก็บมา
ขนาดฝนตกในก้อนที่แรกเลยเนาะ
แมน
ฝนก็ตกอยู่ไว้
ใบละร้อยอ่ะจะบัตรอ่ะ
มียังสีเคี้ยอีกบ่
70,000
จบแล้วจบแล้ว
เที่ยวแล้วแต่พอแหลมแล้ว
จ้า
เอาเริ่มมาแล้วเริ่มบาน
NTS ก็มีนะ
จุดใจลูกกดขี้แล้ว
อุ้ย คือเห็นผู้หญิงผู้งามนี่นุ่มโจรับบ่ได้อย่างเดียวนะเชื่อบ่
เออ เดี๋ยว
ผู้หญิงงามตดจังซี่นะ อีหลีเด้รับบ่ได้อีหลีเอาสมมุติว่าผู้งามนี่แต่ว่า ตดจังซี่ไหม
เอ
อีหลีเขารับบ่ได้อีหลีเด้
อย่างสวนกันดังเปรตสิ
นี่ มีเทียหนึ่งอยู่ ไปพ่อไปนั่งแบบสมัยเรียนล่ะ หมู่ของหมู่ผู้งามเลยล่ะ
เออ
นั่งกินแบบ เลี้ยงรุ่นกันนะ แกก็เลยโยเอาแก้วไหม
อีหลีติ รับบ่ได้เลยติ
เออ
โยแก้วแป๊บนะ
รับได้อยู่คันงามปานใด
บ่มีไฟกาบานะ
งามแห้งๆก็รับได้อยู่
เออ
งามแห้งๆกับเราได้อยู่อีปับว่า
เออ ผู้งามไหมตดเป็ดบักแห้งไหม เพิ่นลุกเอาโยเอาแก้วนะ
แต่แนวไอ้หัวเนาะสู่
บ่ได้นอน
บ่ได้หัวนี่อีหลี
บ่
อีผู้งามสิอีเออ
ยื้อนะยื้อยื้อยื้อของแก้วจะแป๊บสิ
แม่ บัดนี้ คือบ่กล้าว่านั่งนะแบบว่าย่านนั่งเขินจังซี่นะก็เว้าเลี้ยงไม่ไปจังซี่นะ
เออ เออ จะพูดดีแห้งเนาะติ
นั่นแล้วบัดนี้ผู้งามตดโอ้เฮา
รับบ่ได้เลย
รับบ่ได้โอเค see you again tomorrow bye bye
ไอ้สอนนุชเราเคยตดบ่
เออ
บ่
โอ้ย
อีหลีเด้บ่เคยได้ยินชาวตดจังซี่อันนี้บ่อีหลี
เอาสิ
เออ
ตดอยู่แต่บ่ได้ว่าตดให้ได้ยิน
โอ้
เขาเอิ้นว่าคุณสมบัติของผู้ดี
บ่บ่บ่
เรื่องตดตด
นะ
บ่บ่แกก็ฮู้อยู่เนาะ
ตด
ฮู้อยู่ว่าคือ
แต่ว่าของหนูถ้าสวยมากๆเลยเนี่ยตดได้ค่ะ <laughs> ไปแล้วพี่น้อง
ลง ไปไปไปเปียกไปแล้ว
ข่อยก็บ่เคยได้ยินเสียงตดเมียข่อยเงี้ยดิ ข่อยก็บ่เคยตดเมียฟังอย่างเงี้ย
คอย
ตายหมด
<laughs> ขอครับขอแบบ acting แบบว่าหันอีก ขอ acting แบบว่าหันอีกแบบน้ำเสียงแบบว่าหัน
ตายบ่
บ่เคยอีหลีบ่เคยได้ยินเสียง
พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ไปเอาไปเดินทางเอาขอบคุณพี่น้องครับ